hello สบายดีพ่อแม่พี่น้องผู้สุขผู้คนคลิปนี้ก็เป็นคลิปวิดีโอพาครอบครัวไปเที่ยวหลวงพะบางอันนี้ก็สิแมนทางนายสถานีรถไฟพวกเฮากําลังนั่งท่ารถไฟมันยังอันบ่ฮอดโมงเนาะรถไฟก็ยังบ่ได้มาฮอดเทือ่อ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศทางในหลดไฟและกระถ่ายบรรยากาศทางนอกมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนำกันทางนอกงามแหง้งพวกเจ้าเอ๋ยมีแต่ต้นไม้มีแต่ภูเขาธรรมชาติแห้งแห้งงามหลายพวกเจ้า หับบรรดาทานเดินทางกับกรถไฟ E-N-U พนักงานจูงรถไฟขอแจ้งให้ทางทราบว่าอารลื่นน้ลคืออันตนนรทยต่อความปลอดภัยของผู้เับขานการสูบยาจะไม่กวนรถ E-N-U อมูอย่งางเด็ดขาด

สงันห้า้อกันมาเปิดกรุ๊ปเลยเล่นี่นะทอดลูกค้าไงเด้อ ข้ากินใกล้ๆให้ดเขาก็อยากากินไหนี่นี่นะนะแันอย่ากินแบบซีหม่ำหม่ำกซกินของแขต่้าเตฟนะคะแตเขาไ้แลเมเราคันวาก็อ่างนี่ยลข้ากอางเพื่อนาแล้วละเหนียวคันมันเหนียวมนมีแห้งอ่ะ ไปเที huh. uh ่ยงเห็เขาหล่อเดี่ยวด้คุ้ไน้ำเขาเนี่ยเป็นพลังเด้อตัวเป็นเมฆาตัวก็เป็นพลัาลืาถึงจุดหายน้ำเมาก็มีค่ทาจิาะไริง้าก็ได้จับมือกัน้ะลึกความทางได้นะโซฟีย

ทำอะก็บ่ขึ้นจเปยังต่อไปเนตลาดครับ้นา้คดนครัเอานี้เราต้องคอนี่

ปยังเนี่ซื้อพยาปิ้งไก่ปิ้งไก่เขาเนี้ยวนี่ไงปิ้งงเขาเนียวกันแล้วะนี่น่นี่โต๊ะหาโต๊ะนั่งโต๊ะบุยนั่งเลยอรแล้วขาไปหาสื้อของกินมากินแล้วก็แล้วนั่งนีะ มเ่าตนน้อ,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 ตองหาหม่องโตกินคือเก่านั่งนี่ก็ได้มานื่อกามันมันห่อ <c oughs> นอย่น,นั่ง <c oughs> ลงกิ้นวะนี่นั่งยืนเหรอ อันนี้แมนบรรยากาศตลาดมืดพวกเจ้าเอ้ยขึ้นมาไทายไหยเอ,นอเ็นพ่อแม่พี่น้องในเบิ่งนํำการงามแหง้ง้ดยวพวกเจ้าเอ้ย มือที่สองของการเที่ยวลหลวงพะบ,บางกาิิมานเลาะเบึงวังเก่าพวกเจอวย หลังจากเที่ยวส้มวังเก่า,ลาแล้วแล้วก็พามาเลาะเบิง่งตัดกวางซีโปรเจเอยงามแหงน้ำเขียวงามเย็นสบายต้นใหม่มันฮักเลย

มาไปลูกมาถึงมาถึงมาเบินถึงมามาเพิดถึงฮะ็นอยังเออลิจกแล้วจกแล้ว ไลน์สดถ่า well. ว <anking mayoría> ิดีโอวดีโอาไถ่ายเอมันเห็นแบบย่างเลนวดีโอ่ยาวไปสิยาสิ่ยาเออยาถ่ายถยไ ใช่คนไย่ยมแม่ลูกเห็นบอาเอาปากมาเลยมัาต้องกอกกาบลูกมันกินบากาบไ่ต้องปอกกาบมาอั่นเอาใส่ปลาดเห็นบอกคอยบอกว่ามาปอกกาบลูกมันกินบลาเลยลูกใส่โลดลูก มันเป็นคือมือมันนะเป็นคือมือมันมือมนไเ่องเลงเมันไปเอปตัวื่นไดกตัอืนเาปผด้ผููด้ไปผูดไปผูด้ผู้ไปู้ได้ผได้ผู้ไปผู้ดินู้ไป้ไไปู้ไผูปผูกได้ผได้ไปูู้ไปใหู้ก สบียเสียเสียสียายไไเขียวปอนขบปากลกขยปอันยวอนขบปากมันมบาย็บอสียอ้้อนแล้วจก็ยบอันนั้นลูกจับซืๆแบบสีลูกนี่ฮะ

ปนปะปะอยู่เพื่อนลูกอันนี้ได้หมมนอบค่ไหนุ๊กเอาอะไรจน้ลูกอันนี้มะั่อึมกินยากเนาะยับยับมะอึมอจะกินยาก chắp hai má nó mới lục bao nhiêu luôn khuyên Ờ, mơ về nhà áo luôn ok nó chắp ở cái ở đây ờ,

จับกระจับหายลูกบ่ต้องรอไปรอมาจับเออเอออ่าฮะยกี้เออยัคกี้กอันนั้นเอเเข้าไปลยเดี๋ยวไปใกล้ด้มันน้อยโดลูกน้อตก็ตาส่งนมอ่าฟีดเด เซ่บายบายบายฮะแพดบุรีเมืองญาติญาติหลังจากกลับมาแต่เทียมมุดมือก็พากันฮิวเขากับกลับมาน ตลาดมืดค็อเก่าบวกจะเอ่ยมาหาซื้อของกินซื้อปิ้งใส่กองตำมังหุงขาวเหนียวอาหารเล่าๆเฮ่า,าหันอหไรบอกจ้าเอ่ย มือนี้ก็เป็นมือที่สามของการเที่ยวหลวงพระบางมือสุดท้ายพ้นผาตกห้ามซ้ำพวกเจ้าเอ้ยแนวไรกยากยังได้หันลุกขึ้นมาใส่บาทตอนเศร้าเนาะพกเจ้ยแต่ไพยมาหลวงพระบางคะแนนมันบ่ได้ลุกขึ้นมาใส่บาทกระเทยประมาณบหอดหลวงพระบางเด้อเพื่อนว่า เลได้พากันลุกขึ้นมาพุนตุกกระต่างใจลุกมาอะไรเด้พอเจอก็เ,เลยใส่บาทจนแล้วมือนี่กับบดริไปใสเพราะว่าพ้นตกหมุดมือกระสิพากันอยู่แต่ในะห้องเพราะว่าพุนตกคำนี่ มือนี้ก็เป็นมือสุดท้ายของการเที่ยวหลวงพะบางเฮาก็สีได้พากันขี่รถไฟกับนครหลวงเวียงจันทร์มวลหลายเที่ยวหลวงพะบางสามมือสองคืนไปนำรขบครัวไปนำกันทั้งหมดส4คนขอบมุกขอบใจพ่อแม่พี่น้องมูสุขุสุคนที่เขามาหับชมวิดีโอและก็เป็นกำลังใจให้ คอยได้เห็ุคลิปวิดีโอต่อต่อไปบ๊ายบาย